ยกต่อไปยกที่สาม
อ้าวดูครับ
ถ่ายทอดทาง เพจบุญมีบุญมีมวยไทยยกสาม
ดูยกที่สามครับแดงกัปตันทีมแม่ลายนี้ไม่ต้องห่วงครับลายนี้ไม่ต้องห่วงครับ ประเภทท้าแรกท้าชนอยู่แล้วครับ กัปตันทีมอ้าวมีอบตอาภรณ์บาสีนี่ให้การสนับสนุนด้วยครับทางด้านของกัปตันทีม
เออ ก็ต้องบอกว่าทุกคู่ทุกเวลาครับแฟนๆครับ ยกมองครับเจ็บด้วยเข่าขวาไปขวา ซ้ายกัปตันทีม ไล่โอ้ยหิ้วมาเอาขวาขวาคืนขวา โอ้ยซ้ายมาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย สาวขวางไปสาวขวามาขวาคืน
โอ้โหดูครับ
สาวขวา
ดูครับ
โอ้ ยแฟนๆเอ้
โอ้โหกัปตันทีมกัปตันทีมครับแดงน้ำเงินเอายอดเพชรโท
ย เอา ศอกขวาไปซ้าย โอ้ยขวาลูกขวาลำตัวศอกขวาเยอะไปโท แม่ นี่คือความสุดแข้งขวาไปเสียบอุ้ย โอ้ขวางกับซ้ายไป ขวามา โอ้โหโอ้ ขวามาขวาเด้งไป ซ้าย ซ้าย ซ้ายมาขวาคืน
โอ้คุณภาพ
โอ้ ย
คุณภาพครับคู่นี้ครับพี่แทงผือใหญ่คุณภาพคุณภาพ
อุ้ย ซ้าย ซ้ายลำตัว ขวาขวาลำตัว สอกขวามาอุ้ยขวาหลุดไป ขวามาศอกขวาขึ้น โอ้ยขวามาไปเด้งด้วยเข่าขวาขวา ซ้ายมาขวาขึ้น ศอกขวาโอ้ย แม่สดๆครับเต้ทีมงานของศอกอุ้ยขวาไปแข้งขวาศอกขวา แข้งซ้าย แข้งขวาไปขวาขึ้น โอ้ยซ้ายมา แข้งขวาลำตัว ศอกขวา ซ้ายมาขวาขึ้น โอ้ยแฟนๆเอ้ยซ้ายแข้งขวาติดไปซ้ายขวา ซ้ายมาขวาขึ้นขวาขวาไปซ้าย โอ้ย จบ ซ้ายโอ้ยขวา โอ้ยแม่
เอา
ครับ เดินต่อครับจะได้ของ ซ้ายกับทีมขวายอดเพชรโท โอ้ แม่ขวาลำตัวซ้ายขวา เจ็ดด้วยเขาซ้ายมาโอ้ยแข้งซ้ายขวาขึ้น โอ้ยซ้ายขวา โอ้ยแฟนๆเอ้ยแข้งขวาซ้ายมาขวาขึ้น ซ้าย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 ขวา โอ้ยแฟนๆเอ้ย นี่คือ ซ้าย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  ชุดใหญ่ๆครับ โอ้ยซ้ายขวาไป ขวาไป
ดูครับ ผลงานการประกบของ เสียสันติสุรินทร์จ่าเก่ง
โอ้โห
นี่ทีมงานปู่เมืองแก้วทีมงานจ่าแบนรัตนบุรีครับ
อ่า
แดงนี่แข็งแกร่งครับแข็งแกร่งกัปตันทีม ปากหลักแรกกับยอดเพชรโทได้อย่างสนุก ตื่นเต้นเลยครับเอี่ยวดำ
เอา
สี่ยกผ่านตอนนี้มาดูยกสุดท้าย ถอยทีเท่าอาศัยกันนะฮะเรี่ยวแรงใครจะเหลือมากกว่ากัน
อ่านี่สุด
หมดยกสุดท้ายยกที่ห้าโอ้โห
ท้าย
ยอดเพชรโทสสุภาพร จากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์